ท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกนะครับกับช่องตุ๊ดตู่พาเที่ยวนะครับหรือว่า yongyuth ช่อง yongyuth ดี ไอ วาย นั่นเองนะครับคลิปนี้ก็กลับมาเจอกันอีกนะครับเราจะมาย้ายไฟเลี้ยวเชฟ Optra รุ่นนี้ครับตัวนี้เลยครับมาย้ายคันโยกไฟเลี้ยวกันนะครับย้ายไฟเลี้ยวปกติแล้วไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับแต่ประเทศไทยใช้ไฟเลี้ยวด้านขวามือนะครับเราจะย้ายจากซ้ายมาเป็นขวานะครับแล้วก็ย้ายคันโยกปัดน้ำฝนไปอยู่ด้านซ้ายมือครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาทำกันแบบง่ายๆเลยครับเพราะว่ามันบล็อกเดียวกันครับท่านผู้ชมครับไฟไฟเลี้ยวกับที่ปัดน้ำฝนเนี่ยมันเป็นอันเดียวกันครับโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับแบบง่ายๆเลยนะครับไปกันเลยครับเนี่ยครับมาดูกับรถเลยนะครับเราเราย้าย ย้ายไฟเลี้ยวนะครับ เอามาไว้ด้านนี้ครับ ก็คือสลับกันนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับก็คือสลับกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาถอดฝั่งนี้ก่อนเลยครับ ก่อนอื่น ผมตัดตอนมาเลยนะครับเราต้องเปิดฝาครอบก่อนนะครับมาดูทางนี้ครับ ก่อนอื่นเราต้องเปิดฝาครอบคอพวงมาลัยก่อนนะครับมีน็อตประมาณ เจ็ดแปด ตัวครับนี่ครับน็อตประมาณ เจ็ดแปด ตัวนะครับถอดออกมาให้หมดเลยครับ นะครับมันจะมีน็อตตรงนี้ด้วยนะครับจะถอดยากนะครับท่านผู้ชมจะต้องหมุนพวงมาลัยนะครับสำหรับเชฟ Optra นะครับปี หนึ่งจุด สองพันแปด นะครับ หนึ่งจุดหก นะครับเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ นะครับถอดออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นะครับน็อตมันจะอยู่ตามรูนี่ครับ แล้วเราจะถอดน็อตนี้ได้อย่างไรเหรอครับเราต้องหมุนพวงมาลัยนะครับท่านผู้ชมหมุนพวงมาลัยหาจังหวะเอาเองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปสับไฟกันครับมาดูครับ การสับไฟข้างนี้ไปไว้ข้างนี้เอา เอาไฟเลี้ยวมาไว้ข้างขวานะไว้เป็นของประเทศไทยนะครับ เราก็ต้องไล่สายไฟนะครับเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับ การตัดสายไฟใดๆเลยนะครับเราเพียงแต่ว่า ไล่สายให้มันอย่าให้มันตึงมากครับท่านผู้ชม นะครับเราก็บีบตรงนี้ครับบีบตรงนี้บีบตรงนี้ครับ บีบตรงนี้นะครับเราก็ดึงออกมาง่ายๆเลยครับปุ๊บเนี่ยครับออกมาแล้วครับแล้วก็เอาไปไว้ฝั่งโน้นแค่นี้เองครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกข้างนึงนะครับ เนี่ยครับ เราก็ย้ายไฟเลี้ยวมาแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ เราก็จะใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมแล้วครับมันจะดังแก๊บแก๊บนะครับ เนี่ยครับ โอเคไหมครับท่านผู้ชมง่ายมากเลยนะครับ แล้วเราก็ย้ายฝั่งนี้ครับ สายไฟอยู่เหมือนเดิมครับสายไฟอยู่เหมือนเดิมเราไม่ยุ่งอะไรเลยนะครับ
คันโยกไฟเลี้ยวนะครับคันโยกไฟเลี้ยวเหมือนกันเลยทั้งสองข้างเลย อันนี้เป็นคันโยก ปรับ อะไรปรับไอ้ที่ปัด กระจกนะครับปัดน้ำฝน เราก็ย้ายมาไว้ฝั่งนี้นะครับปกติจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเนี่ยปกติจะอยู่ฝั่งนี้ แล้วอันนี้ก็เราจะย้ายไฟเลี้ยวมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราจะย้ายไฟเลี้ยวมาอยู่ฝั่งนี้ให้เป็นของประเทศไทยนะครับไม่รู้จะว่าจะใช้ได้หรือเปล่าต้องลองนะครับ สายไฟจะสั้นนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆต้องไปไล่ ไล่ให้มันยาวนะครับ ไล่ให้มันยาวเดี๋ยวผมทดลองดูก่อนครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเคมาเราย้ายไฟเลี้ยวมาไว้ข้างขวานะให้เป็นของประเทศไทยนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยไล่สายไฟดีๆนะครับเพราะว่าสายไฟเราก็ใส่ตามล็อกเลยครับกึ๊บนี่ครับท่านผู้ชม เนี่ยครับสายไฟมันจะตึงนะเราต้อง ถอดฝาครอบคอก่อน คันโยกไฟเลี้ยวนะครับคันโยกไฟเลี้ยวเหมือนกันเลยทั้งสองข้างเลย อันนี้เป็นคันโยก ไอ้ที่ปัด กระจกนะครับปัดน้ำฝน เราก็ย้ายมาไว้ฝั่งนี้นะครับปกติจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเนี่ยปกติจะอยู่ฝั่งนี้ แล้วอันนี้ก็เราจะย้ายไฟเลี้ยวมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราจะย้ายไฟเลี้ยวมาอยู่ฝั่งนี้ให้เป็นของประเทศไทยนะครับไม่รู้จะว่าจะใช้ได้หรือเปล่าต้องลองนะครับ สายไฟจะสั้นนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆต้องไปไล่ ไล่ให้มันยาวนะครับ ไล่ให้มันยาวเดี๋ยวผมทดลองดูก่อนครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเคนะครับ มาเราย้ายไฟเลี้ยวมาไว้ข้างขวานะให้เป็นของประเทศไทยนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยไล่สายไฟดีๆนะครับเพราะว่าสายไฟเราก็ใส่ตามล็อกเลยครับกึ๊บนี่ครับท่านผู้ชม เนี่ยครับสายไฟมันจะตึงนะเราต้อง ถอดฝาครอบคอก่อน
นิ้วก้อยเนี่ย ใช้บีบเอานะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปตามล็อกเดิมครับคือมันอันเหมือนกันแหละครับ แต่สายไฟมันสั่งงานคนละอย่างนะครับ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับเราก็มาไว้ข้าง ซ้ายมือครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับไฟเลี้ยวจะใช้บ่อยมากนะครับ ก็ใส่ตรงล็อกนะครับ ผมทำมือเดียวด้วยจับกล้องด้วยนะครับมันก็จะเนี่ยครับท่านผู้ชมครับเราใส่เข้าล็อกแล้วนะล็อก เราก็กดไปตรงๆครับ มันได้ยินเสียงเข้าล็อกนะครับ นี่ครับเข้าล็อกแล้วครับท่านผู้ชม ว้าวนะครับ ล็อกเหมือนกันครับซ้ายขวาครับ โอเคเลยครับเยี่ยมนะครับ ย้ายไฟเลี้ยวมาไว้ข้างขวาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทดลอง เปิดกุญแจกันครับ เข้าไปครับมาทดลองกันครับท่านผู้ชมทดลองกันนะครับ เปิด กึ๊บนี่ครับ เดี๋ยวจะดูนะครับไปเห็นไฟติดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาโยกคันไฟเลี้ยวที่เราย้ายมาข้างขวากันครับ นี่ครับทำงานได้ปกติครับท่านผู้ชมข้างซ้ายครับ ว้าวนะครับมันโอเคเลยครับ นี่ครับ ส่วนอันนี้ เราย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ก็เป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ เดี๋ยวดูที่ปัดน้ำฝนนะครับ ต่อต่อไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาลองนะครับลองฝั่งนี้บ้างนะพอเราย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายนะไอ้ที่ปัดน้ำฝนนะครับ คันปัดน้ำฝนนะครับลองครับ กดลงนี่ครับ ว้าวมันทำงานได้ปกติครับท่านผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวลองฉีดน้ำดูนะครับนี่ครับ ฉีดน้ำได้ครับปกติครับเพราะเราไม่ได้ยุ่งอะไรกับสายไฟเลยครับเพียงแต่ถอด ย้ายแค่นั้นแค่นั้นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับท่านผู้ชมทางบ้านที่ใช้ เชฟโรเล็กอยู่นะครับ พอดีผมได้คันนี้มาครับผมก็เลยลองสับ สับไอ้นี้ดูนะครับ ผลปรากฏว่าสำเร็จนะครับ สับไฟเลี้ยวดูครับ โอเคแล้วครับ โอเคครับท่านผู้ชมพอเราย้ายเสร็จแล้ว มันมันเข้าบล็อกเดิมได้ทุกอย่างเลยนะครับถือว่าโอเคมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ฝั่งนี้ก็โอเคครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็ใช้ได้งานได้ครับสนิทครับไม่มี ไม่มีไม่มีอะไรน่าเกลียดใดๆทั้งสิ้นครับท่านผู้ชม น็อตใส่ได้ทุกตัวครับ นี่ครับ สำหรับใครอยากย้ายก็ย้ายได้ครับ ผมลองใช้งานแล้วนะใช้งานได้ปกติครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายนี่ครับไฟเลี้ยวติดเลยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆทางบ้านนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ คันนี้เป็นเชฟ Optra นะครับปีสองพันแปดนะครับเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ ลองไปทำกันดูนะครับนะผมว่ารุ่นอื่น Optra รุ่นอื่นก็คงจะทำเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ